สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ค่ะวันนี้เนาะก็ได้เวลาเช็คทุเรียนนะคะ ที่เราซื้อมา นี่ค่ะ ทุเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า อันไหนจะพอปอกพอแกะได้นะคะแกะทุเรียนเก็บไว้ให้ลูกเขยค่ะ ให้ลูกเขยเกาหลี มันโป๊ะๆอย่างนี้ได้อย่างเนาะอาจจะกรอบนอกนุ่มในอยู่ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ เช็คดูก่อนว่าอันไหนได้ อ๋อ อันนี้ได้แล้วค่ะ ปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้ว ได้หนึ่งนะคะ อันไหนเหมือนได้ เดี๋ยวเช็คดูก่อน ใส่ถุงถุงมือกันหนามก่อนค่ะ ถุงมืออันนี้ เป็น เป็นถุงมือครับ เอ ยางนะคะ มัน มันก็ไม่ได้กันได้เยอะแยะหรอกค่ะ แต่ก็ดีกว่าไม่ใส่ นี่ดึงออกมาก็ฉีกขาดแล้วที่จริงต้องใส่แป้ง โรยแป้งมือจะได้ไม่เหนียวไม่มีเหงื่อ แล้วก็จะใส่ง่ายค่ะเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนค่ะเสียงมันโบ๊ะโบ๊ะหน่อยๆ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะคะ ไม่แน่ใจ ยังไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เสียงมันยังยังไม่หลวมมากนัก อุ๊ย อันนี้น่าจะได้แล้วค่ะเนี่ย หลุดแล้วโอ้ได้จริงๆ อันนี้ลูกที่สอง ลูกนี้ สีคนละสีเลยมันคนละส่วนกัน อันนี้จะส่วนเดียวกัน โอ้อันนี้ยังยังค่ะ ได้สองลูก เราก็จะแกะแล้วก็ใช้กระดาษ ฟอยล์นะคะห่อ แล้วก็ใส่ ซุปเปอร์แวร์หรือใส่ไอ้ซองซิปนะคะ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ในตู้เย็นนะคะ ลูกเขยเกาหลีจะมาตุลาค่ะเอาไว้ ฝากลูกเขย หาผ้า ผ้าผืนที่รอง โอ้อยู่นี่อยู่นี่ เราได้นี่ไงคะ ฉีกได้เลย นี่โอ้โห หอม หอมน่ากินมากนะคะ อ่าถ้าถ้าไม่ใหญ่ใหม่ก็ต้องต้องตั้งแต่เมื่อวานแต่ลูกเขยชอบกินนิ่มๆต้องตามใจหน่อย เขาชอบนิ่มๆ สีสวยมาก ขนาดสุก ไม่เละนะคะไม่ไม่ไม่ได้เละเลย บูนก็เริ่มปลูกกันเยอะแล้วค่ะ เริ่มปลูกกันเยอะแล้วนะคะ อืมสี นี่ค่ะ ว้าว เนื้อแห้งค่ะ สุกแล้วเนื้อแห้ง เป็นทุเรียนชาวบ้านๆที่แบบ ทำแบบไม่มีความรู้อะไรเลยนะแม่บุญมาเนี่ยแกบอก แกก็ทำไปปลูกไปนะคะ เป็นแม่ใหญ่ใหม่เป็นคนชอบแม่ใหญ่ใหม่คุณพ่อหมายถึงคุณสามีนะคะแม่ใหญ่ใหม่แล้วก็ ลูกสาวคนกลางค่ะ คนโตกับคนเล็กไม่ทานทุเรียน แต่ไอ้ทุเรียนสุกอย่างเงี้ยไม่ทานเขาจะทานเป็นทุเรียนทอดค่ะทุเรียนกวน นะคะ หนึ่งลูกค่ะหนึ่งลูก สีสวยสุดยอด หอมชื่นใจค่ะ อีกลูกนึงนะคะ อึ๊บ โอ้โห นี่ค่ะ สวยๆ สีสวยมาก น่าจะถูกใจปาร์คโฮชานอยู่นะ ปาร์คโฮชาน ทุเรียน durian for you good อันนี้ส่วนของฝากลูกสาวค่ะ สาวคนกลางนะคะ เดี๋ยวเอาใส่ปลอยเสร็จแล้วเราก็ใส่ โอ้ยขออภัย ขออนุญาต เหน็บชากินค่ะ นั่งแค่นี้เหน็บชากิน ขออนุญาตเหยียดนิดนึง อืม แก่แล้วก็อย่างนี้ล่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่ ใส่ถุงซองซิปไว้ แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้อีกทีนึงค่ะ